แล้วตอนนี้ก็ติดแล้ว
ผมเนี่ยได้เป็นออกแบบชุดโต๊ะกับเก้าอี้สำหรับรายการพี่หนุ่มรายการโหนกระแสทริคของผมก็คือ
สวัสดีค่ะ หนูพิทยาพรพยาบาลนะคะ ชื่อเล่นชื่อว่าเอิร์ธมาจากโรงเรียนอัสสัมชัญคอนแวนต์นะคะ หนูเนี่ยยื่นศิลปากรค่ะ มหาวิทยาลัย แล้วก็คณะออกแบบผลิตภัณฑ์
สวัสดีครับซิปธินกรนะครับสรรพกิจจำนงชื่อเล่นชื่ออาร์ตนะครับ เรียนอยู่ที่โรงเรียนบีคอนเฮาส์ยำสะอาดรังสิตครับเรียนที่ม.ศิลปากรครับที่เดียวเลย
ก็โครงสร้างการทำพอร์ตหนูนะคะ หนูจะแบ่ง part เป็น3 part ก็จะมี part สำหรับการออกแบบ part drawing แล้วก็จะเป็น part แบบว่า ออกแบบเพิ่มเติมค่ะ ก็คือของหนูเนี่ยก็ทำตามโจทย์ของมหาวิทยาลัยก็จะมี drawing 2 อัน แล้วก็จะมี product 2 อันค่ะ แล้วจากนั้นหนูก็จะทำ part แยกเพิ่มซึ่งแยกเพิ่มเนี่ยหนูก็จะใส่เพิ่มอีก 2 อันก็คือเป็น product 1 แล้วก็ drawing 1 แล้วหนูก็ใส่ผลงานเพิ่มเติมเป็นตัวโมเดลเพิ่มเติมค่ะ ก็จะเป็นงานออกแบบเพิ่มเติมอีกก็อาจจะมีโลโก้ แล้วก็จะเป็นการออกแบบพวกเสื้อผ้าอะไรดีไซน์พวกนี้ค่ะ
สร้างการทำพอร์ตเนี่ยหลักก็คือจะมีที่มหาลัยให้มาก็คือ drawing 2ผลิตภัณฑ์2ก็คือผมก็ทำตามโจทย์แล้วก็ใส่เข้าไปด้วยก็เท่ากับว่าผมเนี่ยโครงสร้างในพอร์ตผมเนี่ยก็จะมี drawing 5 ชิ้น product 5 ชิ้นประมาณนี้ครับ ผมเนี่ยได้เป็นออกแบบชุดโต๊ะกับเก้าอี้สำหรับรายการพี่หนุ่มรายการโหนกระแสทริคของผมก็คือ โอเคเวลามีจำกัดมันมี3 ชั่วโมงถ้าคิดอะไรได้ก็ค่อยๆใส่เข้าไปแล้วก็พยายามทำให้งานดูเต็มๆเข้าไว้เพราะว่าเชื่อเลยแหละว่าน่าจะมีคนทำไม่ทัน ทริคก็คือพยายามทำตัวติ่มๆก็ไว้ทำตัวน่ารักน่ารักใส่ห่อๆเข้าไว้ ผมตั้งใจเรียนมากครับอาจารย์อยากเข้าเรียนมากคือถ้าเกิดว่ายื่นไม่ติดที่นี่ก็คงจะยื่นรอบ2ครับอาจารย์
ควรจะเป็นมีความมั่นใจในตัวเองค่ะ เพราะหนูรู้สึกว่าอาจารย์เนี่ยค่อนข้างเป็นมิตรแล้วก็พูดคุยกันได้สบายๆอะไรเงี้ยแล้วหนูรู้สึกว่าถ้าเรามีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็คุยกับอาจารย์ได้แบบเหมือนกับเราแสดงความเป็นตัวเองออกไปเนี่ยมันจะทำให้อาจารย์สนใจในตัวเราค่ะ
คือที่เรียนเนี่ยเพราะว่าตอนแรกอ่ะยังไม่รู้หรอกว่าจะเรียน สาขาอะไรรู้แค่ว่าแบบอยากจะเข้าสาขานี้มัณฑนศิลป์ศิลปากรแค่นี้ พื้นฐานก็คือต้อง drawing ก่อนก็เลยมาเรียนแล้วก็ มาดูแบบประวัติที่นี่โอเคครูคนนี้สอนอะไรบ้าง ก็เลยโอเค เราเลือกมาเรียน drawing ก่อนก็ได้แล้วถ้าเกิดว่าแบบมีอะไรสงสัยก็เดี๋ยวค่อยถามพี่ออแล้วกัน ก็เลยมาเลยแล้วก็ก่อนจะมาที่เนี่ยที่นี่เขาจะมีแบบให้แนะแนวว่า โอเคมานี่เนี่ยอยากจะเรียนแผนกอะไร เรียน drawing เพื่ออะไรจะไปทำอะไรต่อแนะนำที่นี่แนะนำดีครับ คุยเป็นกันเองมากๆ
หนูเลือกเรียน Arthouse เพราะว่าหนูมีเพื่อนคนหนึ่งเนี่ยไปสอบแบบว่าสอบข้ามชั้นเขาก็มาเรียน Arthouse ก่อนแล้วเขาเนี่ยก็ติดศิลปากรไปแล้วทีนี้เนี่ยหนูว่าก็สนใจศิลปากรก็ไปคุยกับเขาก็คุยกันไปแล้วเขาก็แนะนำมาว่าถ้าอยากติดศิลปากรเนี่ยลองติวดูก่อนทีนี้พอเพื่อนแนะนำมาหนูก็เลยลองมาเรียนดูก็มาเนี่ยเขาก็สอนพื้นฐานเลยหนูเปิดมาหนูก็เรียน drawing ครูเบิร์นก็สอนหนูพื้นฐานทางด้าน drawing แล้วก็เรื่องออกแบบนิดหน่อยแล้วจากนั้นเนี่ยหนูก็มาเจอว่ามีครูสอน product ด้วยแล้วคือตัวหนูอะตอนนั้นเป็นช่วงที่หนูสนใจเรื่องออกแบบผลิตภัณฑ์หนูก็เลยเดินตรงดิ่งไปตอนที่ครูกำลังสอนเพื่อนอยู่เลยแล้วก็บอกว่าอยากเรียน product ค่ะลงคอร์สให้หนูหน่อย <laughs> แล้วจากนั้นก็เลยคุยกันนิดๆหน่อยๆแล้วหนูก็ลงคอร์สแล้วก็มาเรียนที่นี่ค่ะแล้วตอนนี้ก็ติดแล้ว
อุ้ย Arthouse เลย Arthouse เลยครับที่นี่เลย เพราะว่าที่นี่เนี่ย น่าจะไม่ค่อยเหมือนที่อื่นเท่าไหร่ไม่คงไม่มีที่ไหนที่จะมานั่งมีลำโพงเปิดเพลงเปิด The Ghost Radio ให้เด็กฟังก็คือเป็นกันเองสุดๆมีอะไรเนี่ยคุยได้เลยเป็นเองแม้กระทั่งพี่เคาน์เตอร์อ่ะสามารถคุยเป็น friendly ได้เลยก็คือมาที่เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่าแบบจะเครียดไหมพี่กดดันไหมไม่มีเพื่อนไหมมีแน่นอน
ก็อยากจะแนะนำที่นี่ค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่าคือทั้งคุณครูกับเพื่อนที่เนี่ยบรรยากาศมันค่อนข้างดีกว่าค่ะเพราะว่าหนูรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเครียดมันไม่ได้มีความตึงไม่ได้รู้สึกว่าเราอึดอัดเวลาเรียนเราต้องซีเรียสจริงจังขนาดนั้นเพราะว่าแบบคุณครูเขาก็เป็นมิตรแล้วก็คุยกันได้เหมือนเพื่อนกันเลยแบบไม่ได้ซีเรียสเรื่องว่าแบบเป็นครูเราจะต้องแบบว่าเคารพเขาขนาดนั้นหรือว่าต้องพูดจาสุภาพขนาดนั้นคือสามารถคุยได้เหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันเลยแถมครูเขาก็ส่วนใหญ่ทุกคนจะสอนด้วยเบื้องพื้นฐานก่อนไม่ว่าแบบเราจะมีพื้นฐานหรือไม่มีเนี่ยเขาก็จะสอนพื้นฐานก่อนให้เราพื้นฐานแน่นแล้วค่อยข้ามขั้น step แล้วก็สอนไปเรื่อยๆอะไรอย่างนี้ค่ะก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็มาเรียนที่นี่ดีค่ะ